thank <music> you สบายดีทุกคนสบายดีตอนเช้าตื่นแต่ทุกคนวันนี้ฝนตกแหงๆตั้งแต่แปดโมงตื่นขึ้นมานึกว่าหกโมงฝนตกแล้วจะไปทํางานได้ไหมเนี่ยตกแหงๆเลยเด็กทุกคนเป็นตะข่าวน้ำท่วมยุบาร์ยุบาร์กีสถานก่อนตกคจีนหวาน้ำท่วมกระดกกระดดดตื่นมาพอน้ำตื่นมาพอฝนตกตกนักอีหได้ลยห ดีตอนแรงทุกคนสอัพดีตอนกําลังจะเลิกงานเนาะพืชมันนี้ปิดร้านไว้เด้เพราะว่าบ่มีลูกค้าปันใดหมวกโคจะลุหักกระพอหมวกบ่มีลูกค้าปันใดเพราะว่าฝนตกะเพราะว่าฝนตกเลยเงียบๆแด้ช่วงนี้บ่ม็นช่วงนี้เราเงียบๆแด้ตอนเวรแบบนี้นะวันนี้ชิลบ่ค่อยมีลูกค้าเบิรงนุชเอามาเมื่อเช้านี้ เสื้อแขนยาวเอยโอ้ oh, หมวกเอ่ยแล้วก็ล่มเอ่ยนี่เอามาแล,แล้วค่ะแตต้องใส่กั๊บนะทุกคนต้องใส่ใส่ไปเลยนะเดี๋ยวฝนตกรู้สึกว่าฝนยังตกอยู่เสื้อกับก้งเกง วาดตะบะสักแล้วนะหอบเมื่อหอบมาอหอบเมื่อหอบมาเมืเ่อเ้านี้คิดว่าสิบเปียกทุกคนแต่ว่าบริเปียกเนาะกางจองมาได้พอหอดเครื่องทางมาหอดวิกเตีย ฝนหยุดนุชกินวันนุชไปกดุงเทพคือแบบอยู่ในบ้านคือแบบมันมันตกแหงะนะวันนี้อันผู้ใดอยู่กรุงเทพหรือบ่เนาะวันที่เทแถบมณีวันเทนะพูดอะไรอยู่กรุงเทพยุทธภักดปริมณฑลนะมันนี้นะครับตอนเสาตั้งแต่เจ็ดโมงแปดโมงคือแบบกลางคืนเลยคือกลางคืนแล้วหลีคือตีสี่ตีคือตีห้าหกโมงคือนุชเห็นกับเจ้าถ่ายลงติก๊กตอกก็ลายลาแบบมืดสนิทเลยเพราะว่า ว่าบางนุดูกับมืดเนาะนุดคิดว่าหกโมงเช้าแต่ที่ไหนแปดโมงตื่นมาเมื่อเช้านี่นะแปดโมงคิดว่าตัวเองตั้งนาฬิกาพีป่ป๊อสสักพักหนึ่งเสียงคารถลทงชาติเปิดขึ้นอ้าวบุเมนละอันนี้บุเมนละบุะเมนหกโมงละมืดอทีทุกคนคือกลางคืนเลยคือมองไปทางนอกก็มืดเนาะแก็ว่าไฟยังส่งตาไฟยืนหน้าบ้านเลยนะเปิดไว้เป็นไหนะ เห็นใน tiktok ม่นี้แล้วบฟฟ้าคือแบบน่ากลัวมากแต่ยานีหลีแบบมันมืดมืดมืดแบบกลัวมืดเลยมืดคือกลางคืนแบบนี่นะเดี๋ยวเลิกงานเดี๋ยวมือเหินจากเราต่อแล้วทุกคนโอเคนี่ทุกคนตอนนี้นวเลิกงานแล้วออกจากงมาแล้ววันนี้มองเนี่ยน้ำเต็มเลยเมื่อเช้าในยทุกคนนวดก็ใส่อันนี้มาเราเมื่อเช้าเลยนะน้ำมันท่วมแล้วเต็มมืดเลยตรงเนี้ยคือมองเนี่ยมุ่ตรงนิดหนึ่งมันก็ท่วมเนาะ มนทาจะยุดตกอันนี้ก็ได้ถนนยังเปียกอยู่เลยดีนะมันยุดแล้วนุดย่านเปีเยกเบื่อทั้งรอบตอนแหลงอยู่โอเคเด้มาเจอกันที่เหือนเดิมวันนี้นุดออกมาก่อนเนาะ่าอันก็เก็บของอย่างแล้วหมือแล้วเก็บของอย่างแล้วหมดแล้วแล้วก็หัวหน้าไม่อยู่นะวันนี้ทุกคนหัวหน้าบร่ได้เข้าบดมือทนไปทุลัก เก็บของแล้วก็เลยพาก,กันมาแต่ว่าผู้สายกวนอื่นๆก็นนยังทยอยมากันแล้วเนาะ <c oughs> มืดนะทุกคนมืดๆเลยจักหน่อยฝนหากหยุดตกสงสัยน้ำท่วมเนาะถนนยังเปียกอยู่เลยฝนตกจากจากอยู่ตอนสามทุ่มเนาะตอนนุดเก็บหานอยู่เนาะสามทุ่มฝนตกจากจากอยู่ถนนยังเปียกอยู่เลยเ <c oughs> ขานอนกันหมดแล้ว ชีวิตแต่ละมือของนุชทุกคนก็บแบบนี้เลยตื่นเช้าเข้างานเลิกงานมากเจ้านอนมาแล้วเพราะมันดึกเนาะโอ้แส,สดงว่าฝนตกแหงเติมได้ในน้ำมากะลงอ๋อแล้วก็น,นั่นทุกคนที่บอกว่าอันอย่างน,นนะที่บอกว่าฝนฝนตกเมื่อเช้าเนาะเป็น น่าสิเป็นแค่ปริมณฑลแล้วก็แถวกรุงเทพนะสมุรปราการอี่ยังพวกนี้เนาะนูดเห็นในติ๊กต็อกที่คือน้ําท่วมอะ่ะน้ําท่วมแบบ,บก็บม่ใม่น้ําท่วมเนาะเป็นฟ้าแบบมืดมืดฟ้ามืดแบบมืดมืดเลยคือฟ้ามันสิมืดมืดเลยคือกลางคืนเลยในตอนนี้ยางาอา้าวพี่ล่ามาก่อนเนาะพี่ล่ามาก่อนเนาะ ได้ไงนี่จะมาตอนไหนข่อยก็บริวณมีได้กุญแจพี่ลามาก่อนเราคิดว่าเรามาก่อนแล้วนะพี่ลามาก่อนลาพี่ลาออกมาตอนไหนบม่ได้แวะใส่เบาะอืมใช่ครับอ,บอ๋อเคิดท้องอย่างมันี่ เจ็บนี่นี่ในการมาเจ็บหนึ่งท้องน้อยบ่เจ็บข้างนี่เจ็บโกโอ,อ้ข้างขวาซะด้วยข้างขวาอันตรายเลยดูยนยนทนายติ๊กต็อกแบบขาเจ้าขี่รถไปเห็นงานเจ็ดโมงครึ่งเนาะมืดมืดคือกลางคืนเลยคือคือกลางคืนแบบม,แบบมืดแบบมืดอิหดลคือกลางคืนทั้งทั้งที่เจ็ดโมงน้องเมื่อเช้าเลยนะ เห็นหลายๆแต่ว่าส่วนมากค่ะเจ้าคอมเมนต์อะบ่มีน,นั้นเนาะบ่เป็นแถวจางจังหวัดเป็นแค่นนทบุรีปทุมยังพวกนี้เนาะก,ก็สมุดปากการตอนนี้รอกุญแจอยู่ด้วยเนี่ยยังว่ามีคนมีกุญแจมาก็เลยพากันรอกุญแจอยู่เข้าบ้านไม่ได้เปลี่ยนกันถือเนาะมืดมากคือกลางคืนแบบกลายไลยคนก็บ้าว่าบ่เหมือนมาซิเป็นคือคำทำนายบอยังมืนนะ ที่เป็นกลางเวรเป็นกลางคืนเจ็ดวันเจ็ดคืนกับเจ้าบอลนะว่านะมันคือเมือนคือแบบเจ็ดวันเจ็ดคืนกับเจ้าบอลมันซี่เป็นคือที่กับเจ้าทํานายหรือเปล่าบางคนก็บอกว่าวันสิ้นโลกบางคนก็บอกว่าเ้ากลับบ้านเด้อทุกคนเ้ากลับบา้านเด้อทุกคนกับเจ้าบอลบางคนบอกกลับได้ยังไงเราจะกินอยู่ยังไงมันต้องกินต้องใช้คือหลายๆคนหลายๆคอมเมนต์โน่นโโดยอ่านแล้วนน่นก,ก็โอ้ปวดหัว จักยานแต่งอย่างเด่นเนาะเหี้ยวเหี้ยวเหียวเห้ยวเหี้ยวหางกระเจี๊ยบมาเหนียวละแค่มนี้หากระมันนี้บ่เป็นอันนั้นบ่บ่เป็นใส่ติ่งบ่ข้างขวาบ่เป็นใส่ติ่งหะแล้วอือเหี้ยวเหี้ยวเหี้ยวเหียวไปไปเก็บลูกมอนจะไปเก็บลูกมอนอยู่พูดทุกคนแต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายเบิ่งเด้อมันมืดมื่อวานเห็นอยู่ พัวโมกจะได้แล้วมันยานอยู่เแมวแมวแมวเมวแมวชาวบ้านได้แล้วทุกคนเข้ามาแล้วโน้ตไปโน้ตไปเก็บลูกหมอนมาทุกคนนี่ลูกหมอนเจ้าอยู่บ้านน้อกับเจ้าฮองเนี่ยถามน้องว่ามีหรือเปล่าน้องบอกว่ามีเอาใส่ถุงเสื้อมาซะหน่อยนี่จะล้างก่อน ยติเออนอนเถอะถ้ามันเจ็บแหงกระปุกเด้อตัวอะไรอหินนึกว่าตัวอะไรพี่ล่านางปวดท้องนะทุกคนนุ๊ตมันปวดข้างขวาก็บอกว่าเป็นอยังนไงก็ววถ้ามันเจ็บแหงนุ๊ตก็บอกเราว่าให้ฮ้องหรือว่าปุกเนาะตอนกลางคืนมืออ่อื่นเนาะว่าซีมือดอีกหรือเปล่าเนาะนุ๊ตจะตั้งนาฬิกาปุกไว้ปกติก็ตั้งคู่มื่ออยู่แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันมื่อื่นนะทุกคน น้ำรั่วทุกคนดูเลยนอ้นวันนั้นน้ำขึ้นมาเต็มหมดเลยเดี๋ยวไปเบื้องหลังบ้านว่าเปียกหรือเปล่าหลังบ้านเปียกไหม,ไมจริงเหรอทำไมวันนั้นเปียกสแสดงว่าวันนี้ตกไม่ไม่ไม่ไมอาไรวะเรียกว่าอะไรนะนนอ๋อแล้วแต่มันเหม็นเหม็นอับอือไมไม่ใช่เนยอันนี้แหละน่าจะเหม็นอันนี้แหละแล้วก็เหม็นอันนี้ แต่วันนี้ไม่เปียกวันนู้นเปียกอโอ้ผู้สาวใสข่ขาสัน่นลืมมากระเป๋ามาผู้สาวใสข่ขาสั่นไปไปด้ตอนเช้าทุกคนทุเรด,ดีเช้าๆแดดๆเนาะมือวนี้ว่ามีฝนเนาะแดดปกตินุดมาฮอดบอลเห็ุงานแล้วเดี๋ยวขอตัวเหตุงานก่อนเนาะ บ่มีแดดเอ้ยบ่มีบ่มีฝนเนาะบ่นีน้ำบ่มีพายุเนี่ยครับบ้านแบบชิวๆเลยต่างจากเมื่อก่อนที่แบบมืดคืบนะตื่นมา่อเช้ามานี่กันแดดคือกันบ่มีฝนเนาะแต่ว่าเมื่ออื่นบนแน่นพราะเจ้าว่าพายุเข้าแต่ว่าอยู่บ้านนุษย์ยุราดูฝนแดดเปรี้ยงบ่มีเลยบ่มีฝนเลยอยู่นี่ตกเอ้าตกเอ้าถามพออยู่บ้านฝนตกบ้างบ่ตกกนเ่รโอเคคลิปนี้กันทีขอ ลาทุกคนไปก่อนเ้เจะกลับมาคลิปหน้าเด้อ